อะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองไว้ก่อนนะอะไรเงี้ยรอเขาก่อนนะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือให้สู้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้นะคะความสัมพันธ์นี้คือจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแน่นอนนะคะกำลังใจก็มาเต็มร้อยเกินร้อยด้วยซ้ำนะคะเขาบุคคลคนนี้เขาหรือเธอคนนี้จะเป็นบุคคลที่มีหูตารอบตัวมีความเป็นนักปราชญ์ในตัวตนน่ะทำอะไรก็ได้นะคะไม่ใช่แค่ตัวตนเขาที่มีหูตารอบตัวเขาจะมีบุคคลรอบข้างที่คอยช่วยในความสัมพันธ์ถ้าเกิดใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยเขาจะมีตารอบตัวจะมีคนที่คอยช่วยเหลือในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ มีมะนาวเลมอนค่ะเลมอนชีวิต มีความสุขในรสชาติเปรี้ยว <laughs> เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นบุคคลที่เปรี้ยวปี๊ดนะคะแล้วก็ เติมรสชาติอื่นเข้าไปก็จะครบรสพอดีนั่นแหละนะคะ เปรี้ยวสดใสร่าเริงแจ่มใสนั่นแหละนะคะ อันนี้ตัว W ค่ะ W ขึ้นมาในอักษรชื่อนามสกุลหรืออาจจะเป็นชื่อเล่นเขาก็ได้นะคะมี W